สวัสดีครับผม สวัสดีตอนสายๆนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับผม ที่แกะ เมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับ นี่ก็สี่วันแล้วครับผม มันจะมีบางส่วนนะครับ ที่เขายังไม่ได้ เข้าไปอยู่นะครับผม ยังขึ้นไปไม่หมดนะครับ เดี๋ยวอีกสัก สองสามวันเดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปข้างบนนะครับผม วันนี้จะมาอัปเดตนะครับผมว่า เขาเข้าไปกี่โหลแล้วนะครับผม อันนี้เขาก็เข้าแล้วนะครับ เนี่ย เข้า จะมีไข่ ไข่เก่าไข่ใหม่นะครับผม อันนี้เข้าไป น่าจะเมื่อวานนี้นะครับโหลนี้นะครับผม โหลที่หนึ่งนะครับ นี้ นี่โหลที่สองครับผม เขาก็เข้าอยู่แล้วนะครับผม เนี่ย จะเริ่มวางไข่แล้วผม มดแดงเขาเป็นมดที่ว่า เป็นมดสามัคคีกันมากนะผม ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการ มาหาน้ำนะผม หาอาหารนะครับ โหลนี้ เข้าก่อนเขาเลยนะครับผมโหลนี้นะครับ สังเกตแล้วผมจะมีใยขาวๆนะครับเขาออกมาทำอยู่ นอกโหลนะครับ ไม่รู้จะดึงขึ้นหรือเปล่าครับผม นะครับ โอ้ไข่เยอะเลยครับผม โหลนี้นะครับ นะครับ ไข่เขาเยอะนะผม น่าจะเต็มโหลนะครับโหลนี้นะครับผม โหลแรกเลยนะครับ ที่เขาเข้า เข้าวันแรกนะครับผม เข้าไปแล้วสามโหลนะครับ โหลอื่นก็ยังไม่เข้าครับผม สามโหลสี่โหลนะครับผม นี่ก็ยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเขาก็ จะขยายเองนะครับผม อันนี้ก็ เข้านะครับผมนี่ครับ สี่โหลนะครับผม เขาเข้านะครับ เขาจะเข้าเป็น เป็นบางโหลนะครับ เราหามากี่รังก็ช่างนะผมนี่เขาเข้ามาสำรวจนะผมนี่ครับ ก็น่าจะเข้านะผม นี่ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยกำลังจะเข้าแล้วผม เขาจะเข้าเลือกเข้าก่อนนะครับผม เพราะว่าเราทำไว้กี่โหลก็ช่างนะครับ ไม่ใช่ว่า นี่ก็กำลังจะเข้านะผมเนี่ยครับ เขาก็ทยอยเข้าแล้วผม เขาก็ทยอยเข้านะครับ เขาไม่ได้เข้าแบบ ทีเดียวหมดเลยนะผมนี่นี่ก็ยังไม่เข้านะผม นี่เราก็ ปิดไว้นะครับ ให้เขาเข้านะผม โหลนี้ก็ยังไม่เข้านะครับ เราจะหามาสัก สิบยี่สิบลังก็ช่างนะครับผมเพราะว่าเขาจะเลือกเข้าเป็นเป็นบางโหลนะครับ ถ้า โหลในเขาเข้าเยอะ เขาแน่นนะครับผม เนี่ยอย่าง อย่างโหลนี้แน่นนะผมแต่เขาก็ ย้ายไปทำ รังอื่นนะครับ เพราะว่า มันแน่นนะผม เขาจะเข้าโหลนี้ให้เต็มแล้วโหลต่อไปก็เขาเขาจะเข้าเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม เรา ไม่ต้อง ไอ้กังวลว่าอะไรเลยนะครับผมแต่เราก็หามดแดงเข้าเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า